ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงหวังผลถึงสกอร์เลยนะอิชิอิเจอสูตรเด็ดมิเคลสันใช้โจมตีแนวรับเกาหลีใต้ในครั้งนี้ โดยทางด้านของมาสดาอิชิอิเจอสูตรเด็ดในการใช้โจมตีแนวรับทีมชาติเกาหลีใต้หวังผลเป็นประตูให้จงได้โดยอิชิอิเจอทีเด็ดนะฮะจากทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าจากทางด้านของโอบีโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ซึ่งอันนี้รุกโซก็สามารถทุ่มไกลได้นั่นเป็นจังหวะโจมตีคู่แข่งมีสิทธิ์ลุ้นถึงสกอร์เลยทีเดียวโดยมิโคลัสนิเคลสันนะฮะมักจะถูกทางด้านของโอบีโอเดนเซ่จับให้รับบทบาทเป็นตัวทุ่มประจำทีมไปแล้วในตอนนั้นและมักจะถูกใช้ให้ทุ่มไกลซึ่งเป็นจังหวะสำคัญนะฮะที่จะลุ้นทำประตูคู่แข่งได้เหมือนที่อินโดเคยทำใส่ไทยนั่นเองเกมที่จะพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้นั้นในแมตช์ในบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจุดทุ่มไกลของมิเกลสันจะกลายเป็นอาวุธเด็ดสำคัญของทีมชาติไทยซึ่งอดีตที่ผ่านมานั้นทีมชาติไทยไม่มีทีเด็ดในการโจมตีลูกลุ้นประตูจากจังหวะทุ่มไกลในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้เจอมิเกลสันนะฮะนักเตะสารพัดประโยชน์ของแท้นะฮะผมบอกไว้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงสื่อจีนทึ่งนะฮะเมื่อทางด้านของทีมชาติไทยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเห็นได้จากการแข่งขันที่เกาหลีใต้ต่างจากทางจีนนะ โดยกลายเป็นข่าวใหญ่ถึงแผ่นดินจีนนะฮะเมื่อทางสื่อจีนสู่ฮกทีมชาติไทยปั่นป่วนเกาหลีใต้ในครั้งนี้สำหรับผลการแข่งขันที่ทางด้านของทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิอิบุกไปเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ทีมระดับท็อปทวีปเอเชียได้ถึงถิ่นโซเวอร์คัพสเตเดียมไป 1-1 ซึ่งทางจีนเองก็รายงานข่าวถึงวิธีการเล่นของทีมชาติไทยในเกมที่พบกับเกาหลีใต้ว่ามีรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ซึ่งก็มีวิธีการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยที่สำคัญทีมชาติไทยกล้าที่จะบุกโจมตีเข้าใส่เกาหลีใต้อย่างไม่มีเกรงกลัวทั้งสื่อจีนยังได้ชื่นชมทีมชาติไทยด้วยนะว่ามีวิธีการเข้าจบสกอร์ที่เยือกเย็นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งแตกต่างจากทางด้านของทีมชาติจีนที่แพ้ในบ้านให้กับทางด้านของเกาหลีใต้นัดแรกมา 0-3 ทั้งนี้ทางสื่อจีนยังระบุต่อไปอีกนะว่าสำหรับทีมตัวแทนทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเสมอกับทางไทยไม่ส่งผลกระทบต่อจ่าฝูงของเกาหลีใต้ในกรุ๊ป C 7 แต้มจากทั้งหมด 3 เกมแต่จะไปสร้างความมั่นใจที่สูงขึ้นไปให้กับทางทีมชาติไทยในการแข่งขันกับทางจีนเพื่อจะเบียดแย่งตำแหน่งที่เหลืออยู่ของกลุ่มในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาดามแป้งคนกลางไก่เกลี่ยปัญหาทัพนาคามรกตเรื่องยกเลิกถอนทีมจากทางที2นะโดยการนี้เพื่อภาพรวมของลีกมาดามแป้งนายกสมาคมช่วยไก่เกลี่ยปัญหาของเกษตรศาสตร์ยกเลิกถอนทีมพร้อมแข่งต่อจนจบฤดูกาลในศึกไทยลีก2ซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยช่วยเจรจาและก็ไกล่เกลี่ยปัญหาภายในที่เกิดขึ้นในทีมเกษตรศาสตร์ FC เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยพร้อมที่จะทำการแข่งขันกันต่อไปจนจบศึกไทยลีก2ในฤดูกาล 2023 ซึ่งเกษตรศาสตร์ FC ส่งหนังสือถึงสมาคมเพื่อจะขอถอนทีมกลางคันเนื่องจากว่าปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินโดยมาดามแป้งรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อนักกีฬาฐานะทางนายกสมาคมไม่ต้องการจะให้ทีมใดต้องถอนตัวจากการแข่งขันซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของฟุตบอลไทยลีกทั้งระบบในครั้งนี้ ทำให้มีล่าสุดนะครับมาดามแป้งนายกสมาคมก็ทำหน้าที่เป็นคนกลางช่วยเจรจาทางออกและก็ไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นภายในทีมระหว่างสโมสรและก็นักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยยืนยันพร้อมทำการแข่งขันกันต่อไปจนจบฤดูกาล 2023 และก็ส่งหนังสือแจ้งยกเลิกถอนทีมเข้ามาที่สมาคมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้แล้วสำหรับทางเกษตรศาสตร์ FC เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของลำปาง FC ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้เวลา 17:30 น.ที่สนามกีฬาอินจันสถิตในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงช้างศึกชุดอายุ 23 ปีบอกได้เลยว่าต้านทานไม่ไหวพ่ายจอร์แดนไป 1-3 ในศึก WAFF U23 ปีนัดที่ 2 นะโดยช้างศึกชุด U23 ปีนำไปก่อนแต่ว่าโดนรัวประตูคืนแพ้จอร์แดนไป 1-3 ในศึก WAFF ชุด U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 นัดที่ 2 เดิมเมื่อวันเสาร์ที่ 14 มีนาคมเวลาเที่ยงคืนนะฮะมีการแข่งขันฟุตบอลชายชิงแชมป์เอเชียตะวันตกในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่อัลฟาเตสเตเดียมซาอุดิอาระเบียนัดที่ 2 คู่ระหว่างทีมชาติไทย U23 ปีพบทีมชาติจอร์แดนชุด U23 ปีเกมนี้อิสระศรีโทโรวางชูคิดวรรณประเภาเป็นหน้าเป้าพร้อมมีธนดลขาวสะอาดและก็พัดสร้อยมาไรสนับสนุนในครั้งนี้โดยเริ่มเกมในครึ่งแรกเป็นไทยที่มาได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะฟรีคิกของธนดลขาวสะอาดซัดเข้าไปแบบงามหยดย้อยช่วยทีมออกนำไปก่อน 1-0 แต่แล้วนาที 32 จอร์แดนก็ตามตีเสมอไทยเป็น 1-1 จากการยิงประตูของโมฮัดนาดาฮาแต่แล้วถึงผ่านไปถึง 5 นาทีนะฮะจอร์แดนก็ซัดไปอีกเป็น 2-1 จากการยิงของอาเบรฟโมฮัมเหม็ดและก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนาทีที่ 52 จอร์แดนมาได้ประตูนำห่างไปเป็น 3-1 จากจังหวะโต้กลับและก็เป็นเรซิกบาฮินาฮิที่ยิงเข้าไปในครั้งนี้ ช่วงเวลาที่เหลือไม่ได้มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยชุดU23 ปีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมชาติจอร์แดนชุดU23 ปีไป 1-3 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะต้องแข่งขันนัดชิงชนะอันดับที่ 7 นะฮะเราพบผู้ชนะระหว่างอิรักหรือว่า UAE ที่ปรินซ์อับดุลบินจาวราวีสเตเดียมในวันที่ 17 มีนาคมเวลา 24 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ BG Sport ในครั้งนี้เหมือนเดิมนะ โดยทางด้านของรายชื่อ 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมนี้นะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของพงศกรตรีศาสตร์วรินทร์จำนงวัฒน์ชนพัฒน์บัวพันธ์กิติชัยใยดีณชาพรหมสมบูรณ์พัฒน์สร้อยมาไรกิติศักดิ์พุทธจันทร์ธนดลขาวสะอาดชูคิดวรรณประเภาพลเอกมณีกรเจนเซ่นณัฐพัฒน์มากชวมในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่ไทยนั้นสามารถยิงไปได้ก่อน 1-0 ออกนำไปก่อนในครึ่งแรกแต่สุดท้ายก็มาโดนรัวนะฮะ2ลูกในครึ่งแรกแล้วก็อีก1ลูกในครึ่งหลังน่าเจ็บใจจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอิสระศรีสโรเผยหลังนำทีมชาติไทยชุดU23 ปีแพ้จอร์แดนเป็น 1-3 นัดที่ 2 ในศึก WAFF โดยอิสระศรีทโรกุนซือทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เผยหลังนำลูกทีมพ่ายทีมชาติจอร์แดนไป 1-3 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกหรือว่า WAFF U23 ปี นัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยหลังเกมโค้ชระอิสระศรีทโรเปิดเผยนะว่าช่วงแรกเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะศักยภาพของผู้เล่นโดยรวมนะฮะไปถึงวิธีการเล่นยังเป็นรองค่อนข้างจะเยอะแต่น้องๆเองนั้นก็พยายามทำตามแท็กติกที่ซ้อมกันมาส่วนครึ่งหลังก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งทำให้เกมนั้นดูดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้ ก็ถือเลยนะว่า เป็นที่น่าพอใจที่นักเตะตัวหลักหลายคน ลงมาแล้วสามารถเปลี่ยนให้เกมไหลลื่นขึ้นและก็สามารถสร้างโอกาสในการยิงประตูในครั้งนี้ได้อีกด้วยเราอยากจะใช้งานนักเตะให้ครบทุกรายการในการนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องนักเตะตัวหลักกลับมาในภายหลังและก็ต้องใช้ผู้เล่นในชุดนี้ทำให้ก็ต้องดูแลผู้เล่นทั้งหมดชัดเจนนะว่าเราเองนั้นยังมีข้อบกพร่องตรงไหนซึ่งก็ยังคงมีความห่างกันพอสมควรก็ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้แก้ไขกันต่อไปเรามีโอกาสในการลุ้นยิงประตูในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ยังไม่เด็ดขาดก็ต้องรอดูนัดที่3ซึ่งจะได้ผู้เล่นที่มีศักยภาพในเกมรุกที่ดีเล่นร่วมกันทั้งหมดก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเกมรุกของเรานั้นจะดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน โดยเกมต่อไปเราจะจัดผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะฮะจากนัดแรกและนัดที่ 2 ลงไปเล่นรวมถึงผู้เล่นที่ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงผสมผสานกันลงไปเชื่อได้เลยว่าเกมจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเกมนี้ในครึ่งหลังเราก็ได้เปรียบผู้เล่นที่จะใช้เกมที่ 3 ลงไปด้วยก็ฝากแฟนบอลช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนได้สู้กันต่อไปอย่างเต็มที่บางครั้งก็อาจจะเจองานที่ยากแต่เราก็สู้ไม่ถอยในครั้งนี้นะโค้ชรักก็ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ช่วงเที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ